มันเป็นที่น่าสงสารและน่าเวทนาพ่อเฒ่าอายุ แปดสิบสอง ปี อยู่กับลูกสาวที่ป่วยจิตเวชอายุ สี่สิบแปด ปี แล้วอยู่ในลานจอดรถของชาวบ้าน สาเหตุก็คือขึ้นไปบนห้องของตัวเองไม่ไหวนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องลงพื้นที่ไปปรากฏลูกสาวที่ป่วยจิต เห็นเจ้าหน้าที่มาตกใจครับ วิ่งออกไปกลางถนนครับ โอ้โหนี่ฮะแล้วมอเตอร์ไซค์เบรกกันจ้าละวันเลยนะครับเนี่ยวินาทีที่นางสาวเมตตาอายุ สี่สิบแปด ปีครับวิ่งหนีออกมากลางถนนเพราะว่าตกใจ เมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่เทศกิจ เขตบางขุนเทียนลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือหวังว่าจะส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนางสาวเมตตากว่าครึ่งชั่วโมง สุดท้ายเธอสงบลงนะครับยอมขึ้นรถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญานี่นะฮะ ต้องช่วยกัน เกลี้ยกล่อมพูดคุยนะเธอเป็นผู้หญิงก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาช่วยกันเจรจาทีนี้การลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามานะครับ ว่ามีสาวป่วยจิตมักจะเข็นวีลแชร์ของคุณพ่ออายุ แปดสิบสอง ปีออกมาเดินเร่ร่อนบนถนนย่านพระรามสอง บางครั้งเนี่ยลูกสาวก็คือเข็นวีลแชร์ไม่ระวังทำคุณพ่อตกจากรถเป็นแผลถลอกตามตัวนี่นะฮะเนี่ยเข็นออกมาแบบนี้ วันดีคืนดีลูกคนนี้ก็เข็นพ่อไปไว้ข้างนอกแล้วก็ลืมพาพ่อกลับบ้าน ชาวบ้านที่เห็นก็ต้องช่วยกันเข็นคุณพ่อกลับไปแล้วก็พบว่าทั้งคู่เนี่ย อาศัยหลับนอนอยู่ในพื้นที่ลานจอดรถเป็นที่น่าเวทนา ชาวบ้านก็ต้องคอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้ประทังชีวิต นี่นะฮะเนี่ยมาอยู่กันที่จุดนี้ ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่ลงไปให้ความช่วยเหลือก็ไปพบกับคุณพ่อ ชื่อว่าคุณตาสินนสิทธิ์อายุ แปดสิบสอง ปี อยู่ในสภาพเนื้อตัวสกปรกมอมแมม มีบาดแผลบริเวณแขนหลายจุดแต่คุณพ่อยังพูดจารู้เรื่องนะแม้ว่าจะอายุ แปดสิบสอง แล้วนะครับ คุณพ่อบอกว่าในอดีตเคยมีครอบครัวมีลูกกับภรรยาถึงสามคนก่อนจะแยกทางกับภรรยาออกมาใช้ชีวิตกับลูกสาวคนเล็กกันสองคนพ่อลูกซึ่งคุณพ่อก็รู้ดีว่าลูกสาวป่วยและมีอาการทางจิต เคยพาไปรักษาแล้วแต่ไม่หายเพราะว่ากินยาไม่ต่อเนื่อง ทุกวันนี้เนี่ยคุณพ่อบอกว่า อยู่กับลูกสาวที่ป่วยจิตด้วยความรัก ความเข้าใจ ลูกสาวอยากได้อะไรก็จะหามาให้ตลอด นี่คุณพ่อยังลุกเดินได้อยู่เลยนะฮะ นี่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ค่ะ
นี่นะฮะ ส่วนการกินอยู่เนี่ยจะได้เงินจากลูกสาวสองคนที่อยู่ต่างจังหวัด โอนมาให้อาทิตย์ละสามร้อยเป็นค่ากินค่าใช้ ถามว่าแล้วทำไมพ่อคุณตา มานอนที่ลานจอดรถ คือแม้ว่าจะพอเดินไหวเนี่ย แต่เดินขึ้นไปบนห้องตัวเองไม่ไหวนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากกลับขึ้นไปบนห้องพัก จะได้อาบน้ำอาบท่าให้สะอาดสะอ้านครับ
แล้ว แล้วอยู่กับลูก สอง คนปกติ หมายถึงว่ากินข้าวอะไรกันยังไงอะคะ หาข้าวกินกันยังไง?
อ๋อ ผมก็ซื้อกิน แล้วก็ที่ตลาดเขาก็ให้ผมกินฟรี
ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะ
ผมอยากอยากขึ้นไปบนตึกอย่างเดิมเพราะอะไร
ค่ะ
ช่วงนี้ผมอาบน้ำไม่เคยฟอกสบู่เลย
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปเจอห้องเดิมของผมนะ ผมถึงสบู่เนี่ย
อืม
น่าตัวตาย
ค่ะ
อ่ะทีนี้สอบถามนายบุญเชาอายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของลานจอดรถนะคะ ทราบว่าคุณตากับลูกสาวอยู่ที่หอพักด้านหน้าลานจอดรถมาหลายปีแล้ว ระยะหลังคุณตาเริ่มเดินไม่ไหวก็ขอออกมาอาศัยที่ห้องเล็กๆกับลูกสาวที่ลานจอดรถเลยนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ก็อนุญาต เพราะสงสารทางคุณตาด้วย ส่วนลูกสาวเนี่ยทราบว่าในอดีตเนี่ยเคยเรียนนาฏศิลป์นะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมามีสภาพแบบนี้ ที่ผ่านมายังมีกลุ่มเพื่อนชมรมนาฏศิลป์แวะเวียนเอาข้าวเอาน้ำมาให้นะคะ แล้วก็มีการบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อนคนนี้ด้วย ที่ผ่านมาทราบว่านางสาวเมตตาเคยไปรักษาอาการทางจิต แล้วถูกจับมัดติดกับเก้าอี้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยจำฝังใจไม่ยอมไปรักษาอีกนะคะทางเจ้าของสถานที่เขาบอกเขาก็ดีใจนะที่ได้เห็นเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือพ่อลูกคู่นี้สักทีค่ะ
ต้องเหมือนมีทีมัดตัว คือมัดหมดเลย ติดเก้าอี้สองสามเดือนเนี่ยรักษาแบบมัดแกก็เลยกลัว
อืมเคยเข้าไปอยู่
กลัวว่าใช่เคยไปรักษาแล้วก็เหมือนกับหายออกมา
อืม
อันนี้ว่าฝังใจว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมันโดนมัดไง
เพราะว่าเห็นเขาอย่างเงี้ยเราอยากให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่พาไปรักษาอะไรยังไงไหม
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเขาหายเนี่ยเขาจะมาดูลุง ต่อได้ ก็เลยอยากให้ให้มันมีเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยพาไปรักษา
จริงๆต้องขอบคุณคุณพี่เจ้าของลานจอดรถด้วยนะฮะ
ค่ะ
น้ำจิตน้ำใจของเขาอะนะเนี่ยแล้วล่าสุดนะฮะนี่เห็นว่าทางคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปรักษาแล้วนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้ประเมินสภาพความเป็นอยู่ของทั้งสองคนแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ก็คือภาพขวามือนะฮะนำตัวคุณพ่อศิลสิทธิ์นะครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษาและจะพาไปอยู่ในการดูแลคุ้มครองของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานคร ส่วนลูกสาวครับเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจสภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลศรีธัญญาต่อไปนะฮะขอบคุณทั้งเจ้าของลานจอดรถขอบคุณพลเมืองดีขอบคุณชาวบ้านที่ช่วยกันแจ้งข่าวเข้ามา
ค่ะ
ทั้งสองคนก็ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News